นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอโลมาตัวน้อยกับคลื่นแห่งความกล้า ในท้องทะเลสีฟ้ากว้างใหญ่ มีโลมาน้อยชื่อว่าดอลลี่ เธอเป็นโลมาที่ชอบเล่นซ่อนแอบ ชอบว่ายน้ำแข่งกับฝูงปลาเล็กๆ และหัวเราะเสียงใส แม่โลมามักบอกว่า ดอลลี่ อย่าว่ายไปไกลนะจ๊ะ ทะเลบางทีก็อันตรายนะลูก แต่ดอลลี่มักยิ้มและตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูอยากจะเห็นโลกกว้าง วันหนึ่ง ดอลลี่ว่ายตามฝูงปลาสีรุ้งไปไกล จนออกนอกแนวปะการัง น้ำเริ่มเย็นและมืดลง ทันใดนั้น เงาดำใหญ่ก็ว่ายเข้ามาอย่างเงียบเชียบ มันคือฉลามเทาตัวโตที่กำลังหิว ดอลลี่ตกใจสุดขีด รีบหันหลังกลับและว่ายหนีเต็มแรง หัวใจเต้นแรง เธอไม่รู้ทางกลับบ้านเลย ขณะที่หนีสุดชีวิต ดอลลี่ได้พบเต่าทะเลตัวใหญ่ เต่าพูดอย่างใจเย็นว่า หายใจลึกๆสิเจ้าโลมา อย่ากลัว คลื่นจะช่วยเจ้าเอง จากนั้นปลาหมึกตัวจิ๋วก็พ่นหมึกสีดำ น้ำรอบๆมืดสนิทจนฉลามมองไม่เห็น ว่ายตามข้ามาเร็ว เต่าทะเลร้อง พวกเขาว่ายหนีไปได้อย่างหวุดหวิด เมื่อฉลามตามมาอีกครั้ง คราวนี้ฝูงปลาต่างมาช่วย พวกมันว่ายรวมตัวกันเป็นกำแพงสีเงินแวววาว ทำให้ฉลามสับสนจนว่ายหลงทิศ ดอลลี่รู้สึกอบอุ่นใจมาก ขอบคุณนะเพื่อนๆ ฉันจะไม่ลืมเลย แต่ฉลามยังไม่ยอมแพ้ มันโผล่มาอีกครั้ง ดอลลี่มองคลื่นรอบตัวที่เริ่มแรงขึ้น เธอคิดถึงคำของเต่าทะเล คลื่นจะช่วยเจ้าเอง ดอลลี่จึงว่ายสวนคลื่น ใช้แรงคลื่นผลักตัวเองให้เร็วขึ้น เธอหมุนตัวอย่างคล่องแคล่ว สร้างฟองอากาศรอบๆ จนฉลามตกใจ ว่ายหนีไปคนละทาง เมื่อดอลลี่ว่ายกลับมาถึงบ้าน แม่โลมากอดเธอแน่นด้วยความดีใจ ดอลลี่หัวเราะและพูดเบาๆว่า หนูกลับมาแล้วค่ะแม่ หนูไม่กลัวอีกต่อไป เพราะหนูเรียนรู้ว่าความกล้าเกิดขึ้นได้ แม้ในเวลาที่เรากลัวที่สุด แม่โลมายิ้ม แล้วทั้งสองก็ว่ายน้ำเคียงข้างกัน ท่ามกลางคลื่นอันอ่อนโยนของทะเลสีคราม ความกล้าไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่คือการไม่ยอมแพ้ แม้จะกลัวก็ตาม